ก็ขั้นตอนที่นี่พิถีพิถันมาก มีการเลือกเลนส์มีการโฟกัสแต่ละอย่าง หลังจากเราใส่เสร็จแล้วก็มีการเดิน มีการดูใกล้ดูไกลต่างๆ ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจมากฮะ ประสงค์ตันติศิริวัฒน์นะครับ อายุตอนนี้ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เป็นผู้บริหารเกี่ยวกับโรงงานเคมีอยู่ งานอดิเรกทั่วไปเล่นกีฬาโยคะ แล้วก็เล่นกอล์ฟด้วย ใช้สายตาในการตีลูกก็มีมีส่วนเกี่ยวข้องเยอะมากครับ จำได้รู้สึกว่าตอนสอบเอนทรานซ์จะดูหนังสือมากไปนิดนึง หลังจากเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็เริ่มใส่แว่น สายตาตอนนั้นก็สั้นอยู่ประมาณสักสี่ร้อย มีอายุก็จะเริ่มยาวขึ้น ก็แก้ปัญหาโดยที่ทำสายตายาวอีกหนึ่งอันขึ้นมาสำหรับใส่ดูหนังสือบ้างอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วทำไปทำมาก็ไม่ค่อยได้ใส่เพราะรำคาญต้องเปลี่ยนแว่นสองอันตลอดเวลา ก็เลยใช้วิธีว่าอ่านหนังสือก็ถอดแว่นก็ยังอ่านได้ ก็หลังจากเห็นเพื่อนเขาใส่กันสองอันเราก็เลยคิดว่าเออเราอยากทำบ้าง ก็เลยไปทำ progressive เป็นแบบมีเส้นกลางคั่นระหว่างยาวกับสั้น แต่นี้มีปัญหาก็คือเวลาเรามองใกล้มองไกลเราต้องขยับหน้าตลอดเวลา มันก็ทำให้เราลำบาก แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือว่าผมตีลูกกอล์ฟไม่โดน เพราะว่าเมื่อเราก้มลงเพราะโฟกัสมันผิดไปเลยต่างๆก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมันไม่มันไม่ใช่อ่ะมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ดีกว่านี้ จริง ISOPTIK กับผมรู้จักมานานแล้วนะ เพราะว่าเห็นตั้งอยู่ที่เอราวัณนะแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะเขามีโปรโมชั่นราคาหลักหมื่น ผมก็เลยคิดว่าน่าสนใจ น่าจะมาลองดู ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่เอราวัณมาอยู่แถวรัชดา ผมก็เลยโทรศัพท์มาถาม บอกมีโปรโมชั่นจริงเหรอเขาบอกจริงเข้ามาสิผมบอกเอออย่างเงี้ยเลยเดี๋ยวลองเข้าไปดูก็เลยมาทำครับ ทีแรกเข้ามาก็ถามจะมาเมื่อไหร่ให้นัดเวลา ผมบอกโอเค นัดก็บ่ายสองผมก็ถามว่าใช้เวลานานไหมเขาบอกประมาณสองชั่วโมงผมบอกตรวจแว่นหน่อยต้องใช้เวลาสองชั่วโมงเพราะปกติถอดแว่นแป๊บเดียวเข้าวัดทีเดียวลองสายตา ผมว่าไม่ถึงสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงก็จบละ ก็เลยคิดว่าเออเราลองดูแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็ขั้นตอนที่นี่พิถีพิถันมาก มีการเลือกเลนส์มีการโฟกัสแต่ละอย่าง หลังจากเราใส่เสร็จแล้วก็มีการเดิน มีการดูใกล้ดูไกลต่างๆ ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจมากครับก็คิดว่าอยากแนะนำเพื่อนหลายๆคนมาทำที่นี่ ก็จะได้คุณภาพแว่นที่ดีแล้วก็เหมาะกับสายตาเราด้วยครับ จริงๆแล้วเราอาจจะต้องมีการปรับตัวเล็กน้อยนิดนึง เพราะว่าปกติถ้าเราใส่แว่นสายตาสั้น แล้วเราเอายาวมาผสมกันด้วย เราก็อาจจะต้องมีการปรับตัว คือเวลาเราเดิน แต่แต่ใช้เวลาไม่นานนะครับผมอย่างผมนี่ประมาณแป๊บเดียวผมก็รู้สึกว่ามันชินกับผมละเพราะว่าเราไม่ต้องก้มเงยเหมือนเหมือนในแว่นที่แยกกันระหว่างยาวกับสั้น เพราะอันนี้เป็นเขาเรียกว่า multi focus ก็เลยรู้สึกว่ามันสบายตา แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือ ผมสามารถตีโดนลูกกอล์ฟได้ครับ ก็ตอนนี้อันที่สามครับก็ก็ happy ทุกอัน อันนึงก็ใส่ประมาณปีกว่า สอง ปี ก็มีสายตาเปลี่ยนแปลงก็มามามาอัปเดตนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง ก็มีเพื่อนหลายคนนะฮะแล้วก็มีญาติผมพี่สาวผมก็แนะนำให้มาทำที่นี่ เพราะว่าอย่างน้อยสุดเนี่ย มันก็ไม่ได้ว่ามันจะแพงเวอร์อย่างที่ว่านะมันก็ประมาณหมื่นกว่าบาท ซึ่งเราสามารถได้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สบายขึ้น ก็อยากแนะนำอะครับ เพราะผมก็คิดว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพื่อสายตาเราเราใช้ทุกวัน นะถึงแม้ว่าหมื่นสองหมื่นบาท เราคิดมาเป็นเวลาวันวันหนึ่งไม่กี่ตังค์เอง ไม่กี่บาทถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราลงทุนไปเพื่อคุณภาพชีวิตที่เราดีขึ้นไม่ดีกว่าเลยครับ